แล้วฝนขออนุญาตถามแล้วกันเพราะว่าก็มีคุณแม่ถามกันมาเยอะ
ค่ะ
เรื่องเกรดตัวอ่อนค่ะบางคนไปทำ
ค่ะ
อิกซี่มาแล้วเอาเกรดตัวอ่อนมาดูกัน A B A C C D ยังไงมั่งคะมันดูยังไงเกรดพวกนี้มันสำคัญแค่ไหนแล้วต้องกังวลไหมคะ
อ่าต้องกังวลไหมก็เป็นปัจจัยหนึ่งแล้วกันค่ะ คือเกรดตัวอ่อนเหมือนคุณภาพคลังของเราอย่างนี้ดีกว่า คืออสุจิอสุจิกับไข่ผสมกันและเขาเลี้ยงเป็นตัวอ่อน
ค่ะ
ต้องบอกว่าตัวอ่อนหนึ่งตัวที่จะมีโอกาสการตั้งครรภ์อะเราขอมองสองประเด็นอ่ะสามประเด็นก็ได้ ประเด็นแรกคือการเจริญเติบโตของเขาว่าวันที่หนึ่งวันที่สามวันที่ห้าเขาเจริญเติบโตตามเกณฑ์ไหม
ค่ะ
แบ่งเซลล์ได้สวยตามเกณฑ์ไหมถ้าแบ่งได้ตามเกณฑ์โอเคเราให้เขาว่าโอเคเขามีคะแนนข้อแรก
อืม
ข้อที่สองคือเกรดสุดท้ายแล้วเนี่ยแบ่งตัวตามเกณฑ์แล้วเกรดสวยไหมเกรดเนี่ยมันเป็นการให้คะแนนของการแบ่งตัวของเซลล์รกกับเซลล์ตัวอ่อนค่ะนักวิทยาศาสตร์เขาจะมีเกณฑ์การให้คะแนนไว้เกรด เอ เอ ก็แสดงว่าทั้งรกกับตัวอ่อนแบ่งตัวได้สวย
อืม
ดีเราก็เชื่อว่าเกรดอันเนี้ยมันน่าจะแบบพลังงานดีแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเกรด เอ เอ ตรวจโครโมโซมไม่ผ่านหรือใส่ไม่ติดก็เยอะอ่า
อ๋อค่ะ
อย่างที่สามก็เลยนำมาสู่ที่ว่าหน้าตาสวยแล้วเราต้องรู้จิตใจเขาด้วยคือต้องตรวจโครโมโซมแล้วโครโมโซมผ่าน
อ๋อค่ะ
ถ้าสามข้อนี้มาด้วยกันโอกาสการตั้งครรภ์ก็จะสูงใช้คำว่าอย่างนี้แต่ก็ไม่ร้อยนะต้องบอกก่อนยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ เข้าใจค่ะ ค่ะ